ชะโงกแต่เขาไม่เห็นมันชะโงกหนูเลยรู้แล้วว่าไม่ใช่ก็เลยบอกว่าแจ๋วขอโทรศัพท์เลยโทรศัพท์มาเลยไม่ใช่
วิ่งไปโทรในห้องน้ำ
ไม่
ไม่ใช่อะไรนะอ่ะต่อไป
มันไม่ใช่คนดีแน่มันไม่ใช่คนดีแน่มันมาอย่างนี้เพราะแต่ละคนเขาก็จะปิดหน้า
หนูจะไม่เข้าห้องน้ำนะนี่หนูบอกว่าเข้าไปเลยนี่ห้องน้ำ
ตอนแรกจะยืนโทรมันตกตะลึงอ่ะจะยืนโทรข้างนอกแล้วพี่ก็บอกเข้าไปเลยในห้องน้ำแล้วมึงรีบโทรเลย
หนูบอกให้เข้าห้องน้ำเลย
หนูก็เข้าห้องน้ำแล้วก็ล็อกโทรศัพท์แล้วก็ล็อกแล้วก็โทรตอนแรกหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะแต่มันไม่ติด ก็เลยโทรหานายก็เลยบอกนาย โจรเข้าบ้านนายก็บอกอะไรนะ
อ่ะต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อไปแล้ว พี่นิดนึงคัตเตอร์ใหม่ไหม
ก็ กลาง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 ค่ะ
เหรอสีอะไรจำได้ไหม
สีเป็นสีชมพูอะไร
เหรอมีมีคัตเตอร์นะ มีมากี่อันอ่ะ
มีอันเดียว
อันเดียวนะ
เพราะว่าคน
คนหนึ่งถืออันหรือว่า
ไม่ไม่ไอเด็กนั้นมันถือครบมือ แต่พอมันลากกระเป๋ามาสับคนที่จีบก็มีคนที่พร้อมจะเอาจีบจีบจีบแล้วเอาใส่ถุง ใส่ถุงปุ๋ย ค่ะมันเป็นถุงปุ๋ย
เอามีดกรีด
เอามีดกรีดกระเป๋านาย
ทุกคนมีมีดกันหมดเลยไหม
มีแค่
มีแค่คนนั้นคนเดียว
อันเดียวที่มันวางไว้ตรงนั้น
ตอนที่พาเราขึ้นเนี่ยขึ้นไปหมดทุกคนไหมหรือมีคนอยู่ข้างนอก
ก็อยู่ข้างนอกก็มีขึ้นไปกับพวกพี่นะมีเจ็ดแปดคนนี่แหละขึ้นไป
คนเลย
ขึ้นไปประกบเลยมันไม่ให้ตีเลย กลัวพวกพี่ร้องอะไร มันบอกว่าไม่ต้องร้องเลยผมไม่ได้ทำอะไร บ่ได้ถ้ามีหยังดอกพวกเจ้าก็ต้องกลัว
มีมีไหมมีไหม
มีป่ะ ก็ต้องกลัวดอกพวกผมบ่ได้มาเฮ็ดหยังบ่ได้ขาอะไรหยังพี่อย่าเฮ็ดหยังพวกหนูเลยหนูก็บอกพี่อย่าเฮ็ดหยังเลยหนูก็นกจังซี่นะพี่บ่ต้องเฮ็ดหยังหนูดอก
พูดลาวไหมหรือว่าของมันพูด
พูดลาวก็มีค่ะ
ของมันพูดอีสานก็มีใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
มีคัตเตอร์เป็นมีคัตเตอร์แต่ว่าอีกคนนึงเขาจะเป็นมีดมีดพับนะคะ ที่จี้ป้า มีคนนึงที่คุมเราอ่ะ
สีอะไรพอจำได้ไหมครับ
สีน้ำเงินค่ะ
เพราะว่าหนูเดินก่อนคนนี้
สีเงิน
สีเงิน
หนูเดินก่อนคนนี้
น้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินน่ะ
แล้วคัตเตอร์ใหญ่ไหมคัตเตอร์แบบใหญ่หรือแบบเล็ก
ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่เนาะ
พลาสติกพลาสติกใหญ่
อันไหนจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องไปไม่ใช่สาระคืออันไหนจำได้ก็ก็พยายามพูดพูดไป
อันนี้เราบอกว่า
อ๋อคนนี้เข้าห้องน้ำ
ค่ะไปโทรเลยโทรศัพท์โทร
แล้วเราเอาโทรศัพท์เครื่องไหนโทรไปอ่ะ
ไอ้เคียงของหนู